เห็นชัดเจนมากๆ และผมก็คิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ผมคิดว่าทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่ก็คงรับรู้ได้ นั่นคือประสบการณ์ของคำว่ากันและกันเกิดขึ้นท่ามกลางพวกเรานะครับ ผมชอบคำนี้มากๆเลยครับ โลกนี้แยกทำให้เราไม่ได้เจอกันและกัน พี่น้องรู้ไหมว่าตลอดระยะเวลาสองปีนั้น เราไม่ได้เจอกันแบบอย่างที่ควรจะเป็น สิ่งนี้เนี่ยมันนำมาซึ่งปัญหาอื่นๆที่ตามมามากมาย พี่น้องคงทราบดีนะครับว่าปัญหาความสัมพันธ์ปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจก็รุมเร้าเข้ามา แล้วสิ่งนั้นมันก็เกิดขึ้นในระดับตั้งแต่รากหญ้าจนกระทั่งถึงคนที่เป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณ ทันทีที่เกิดวิกฤตขึ้นผมจำได้ว่าวันแรกที่ออกประกาศนะครับ เอ่อ เป็นแบบสาธารณะนะครับ แล้วก็มีการ record แล้วก็แพร่ภาพออกไปทั่วในครอบครัวฮิมไทยแลนด์ นั่นคือวันที่สองปีที่ผ่านมาสองปีกว่าที่ผ่านมาครับ โดยได้ขอร้องพี่น้องว่ากรุณาอยู่ที่บ้าน กรุณาที่จะมีโอกาสได้เชื่อมโยงกันผ่านระบบ Wi-Fi นะครับ แม้เราอาจจะไม่ได้เจอกัน แต่เราส่งคำอธิษฐานไปถึงทุกท่าน ผมจำได้ครับว่าหลังจากการ record คำการหนุนใจวันนั้นไปเนี่ยน้ำตาไหลเลยครับ เพราะมีความรู้สึกว่าแล้วชีวิตจะอยู่ยังไงต่อ เราจะได้ไปแคร์ไหม เราจะได้เจอกันหรือเปล่านะครับ พี่น้องที่เคยผูกพันกันมาโอ้โห มันยากจังนะเนี่ย ผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าโอ้ไม่ได้เจอหน้าเจอตาแล้วผมจะเทศนาให้เก้าอี้ฟังได้ยังไงนะฮะ แล้วก็ต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ผมก็เทศนาให้เก้าอี้ฟังเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไม่มีใครนั่งฟังคำเทศนาของตัวเองเลยนะครับ ผมเฝ้ามองดูหน้าจอแล้วก็มีคนเอเมน เราก็ใช้กันยังเป็นมั่งไม่เป็นมั่งนะครับ บางคนก็เอ่อเดี๋ยวก็เปิดกล้อง พอเปิดกล้องก็ลืมปิดเสียง พอเปิดเสียงไปเปิดกล้องด้วยมั่วไปหมดเลย มันอยู่อย่างนั้นมานานนะครับ แล้วก็น่าเห็นใจนะฮะที่พวกเราก็โตไปพร้อมกันในการใช้เทคโนโลยีนะครับ จนกระทั่งกว่าจะลงตัวปาไปเกือบเกินกว่าครึ่งปีแล้ว พี่น้องที่รัก ถึงกระนั้นก็ดีในวันนั้นสิ่งที่อาจารย์ประยูรท่านได้มาปรึกษาหรือว่าเราอยากจะทำกลุ่มอธิษฐานกันนะครับ เรียกชื่อว่ากลุ่มฮิมเพล ท่านปรึกษาผมว่าจะมีคนสนใจร่วมไหม พี่น้องนับจากวันนั้นเป็นต้นมาที่เราได้เข้าร่วมกันเนี่ย มีคนเข้าร่วมมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเราหาห้องอยู่ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเต็มไปหมดเลย แต่สิ่งที่เราเห็นอันนึงที่สำคัญมากคือคำว่ากันและกันมันกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องรู้ไหมครับว่าเวลาที่เราถูกแยกออกจากกันเนี่ย มันทำให้เกิดการเข้าใจกันผิด คำหนึ่งที่พระธรรมกิจการใช้มากที่สุดคือคำว่ากันและกัน แล้วก็เราเกิดขึ้นในชุมชนครอบครัวฮิมเพรครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมเห็นว่าครอบครัวฮิมครอบครัวฮิมไทยแลนด์ของเราอบอุ่นกันและกันสำคัญมากนะครับ ฉะนั้นถ้าถามผมว่าอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าทรงตอบและเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ ผมอยากจะพูดว่ามันคือประสบการณ์ของคำว่ากันและกันที่อยู่ท่ามกลางพวกเรานะครับ
รู้ว่าการอธิษฐานเป็นคำตอบนะครับ พระเจ้าก็จะให้บางคนเป็นเหมือนกับมีภาระใจมีของประทาน เช่นเดียวกันนะครับ ฮิมเพร เกิดขึ้นจากคนที่มีภาระใจไม่ได้กี่คนนะครับถ้าได้นัดหมายกันแล้วก็มีการได้มาใช้เวลาร่วมกันในฐานด้วยกันจนถึงเวลาหนึ่งที่มันเหมือนกับการอธิษฐานมันมีพลังการอธิษฐานมันมีส่วนที่จะสนับสนุนเราสนับสนุนงานพระเจ้าขับเคลื่อนงานพระเจ้าได้อย่างไรบ้างผมก็จะยกเคสตัวอย่างเช่นดอกเตอร์ธนสิทธิ์นะครับซึ่งท่านป่วยหนักแล้วก็ท่านบอกว่าหมอจะต้องมีการผ่าตัดรักษากระบวนการรักษาซึ่งใช้เวลาประมาณเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แต่เมื่อเราอธิษฐานนำชื่อของท่านเข้ามาในห้องอธิษฐานเนี่ยท่านบอกว่าท่านนอนอยู่โรงพยาบาลแค่ห้าวันเองนะครับแล้วก็หมออนุญาตให้กลับบ้านเพราะว่าท่านพ้นขีดวิกฤตซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ผมก็อัศจรรย์ใจด้วยว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่เบื้องหลังก็คือว่าคำอธิษฐานที่เราร้องทูลกับพระเจ้าเหมือนพระเยซูได้บอกกับเหล่าสาวกบอกว่าสิ่งใดที่ท่านทูลขอในนามของเราเราจะกระทำสิ่งนั้นในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่สิบสี่นะครับถ้าเราไปอ่านในข้อสิบสาม สิบสี่ซึ่งเป็นพระสัญญาของพระเจ้าว่าเมื่อเราอ้างนามพระเยซู